โอ้ยแม่เอ้ยบอกกินข้าวบ่แม่
น้ำลาย
มาละมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีจ้า
มากินข้าวทุกคนเด้อจ้าแซ่บ กินข้าวอันนั้นป่าได้มากินข้าวร่วมญาติ
ก็ได้ก็ จับทางนี้ถ้าสิเป็นนางเฮียน
ส่วนเทศน้องคือนะ
ข้าวว่า สวัสดีจ้า
ด้วยเทเนี่ยจักหน่อย กินน้ำตอนแรกผม
เป็นชื่อวันไหนก็
เห็นว่า
เป็นชื่อวันไหนครับ สิเป็นนาง
เพื่อไปตรงคณะพุ่นที่นั่น
มืออาชีพ
ทานกันได้
มืออาชีพอยู่แล้วไม่ห่วง
มากินน้ำกันปูญาตายาย
อันนั้นลูกแก้ว อันนั้นลูกเอ
ทุกคนเพิ่นมาดีทุกคนเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
อันนี้ก็เป็นช่องน้อง
สวัสดีจ้า
ช่องน้องใหม่เนาะชื่อช่องหยังก็เนาะ
น้องกุ้งตุ้ยนุ้ย
น้องกุ้งตุ้ยนุ้ยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ
กุ้งตุ้ยนุ้ย
ภาคเนื้อภาคตัวด้วย
น้องใหม่ไทยแรง
น้องใหม่ไต่ดาว
ที่มาอยู่แทนเพิ่นเนาะ
จ้า
ที่มาอยู่หลังที่แทนเพิ่นเนาะ
จ้า
อยู่กับลูกมันบ่จ้า
กับแฟนสามพ่อแม่ลูก
กับพ่อน้องกุ้งจ้า
เอามือลงได้แล้ว
ฝากอยู่เด้อ
น้องไม้เอิ้นเพิ่นมากินข้าวมะม่วนน้ำกันจ้าพี่น้องเป็นกันเองกันกันหูจักกันแล้ว
ใช่
มากินทุกคนเลยจ้ากันเองกัน
เป็นกันเองกินแล้วกับแบบนี้แหละทุกคน มีความอบอุ่นมาแล้วก็โอ้ยหายากหากินมาสู้กันกิน โอ้ยน่ารักทุกคน
บอกเลย
น้องกุ้งน้องกุ้งเข้ามาในแม่น้อง
เอาไปให้เพิ่นกิน
ให้
ทั้งควันพกทั้งควันไฟเอาเข้าไปทุกคนเอ้ยนี่แหละบรรยากาศดีๆเลยเขาว่านี่กิน
บอกว่าให้ปูมาเฮ็ดกับมาเด้ปูก็ได้
โอ้ยดื้อปู่บอกว่าฟังดอก
บอกยากยากปู
สวัสดีจ้ะยายกินหรือเปล่าเจ้า
เต็มที่เลยกินเลยกินเลยจ้ากินเลย
คอหวย
กินเลยกินเลย
เจ้าท่าน บอกเลยบอกหวยแล้วเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
ขอเลขขอหวยแล้วซื้อบ่ล่ะ
เอาเพิ่นเอาตังค์หมด ตังค์ผมมา
น้อย
จักมาที่หลัง ง่ายเลยง่าย
เลขเล่า
ไม่ต้องดับง่ายไปเลยเนาะ
เลขเล่าเลยวันจันทร์
เอาไปใกล้กันก่อน
ใช่เอาที่เจ็ดมั้งอันจันมันที่ออกน้ำกันก็อะไรมันเป็น
เย็บ
ฟันเลย
ยุทธเลือดที่ออกอยู่
โอ้
ที่ออกกับไข่กลางวัน ยื่นกับเล่า
ครับตัว
พูดเพราะๆ
ครับ
ทีหลังไม่ได้กินอีกนะ
ครับประเด็น
โอ้
ถ้าพูดไม่ยังไม่
ไม่ ไม่
อ๋อบอก
อ๋
อ๋ออ๋อเข้าใจ
แบบ
8 ขวบเลยจ้ะ
ตั้งว่าโดนนี่จังออกได้นะ
แบบว่าแม่แบบว่ามีลูกแบบตอนแก่แม่แล้ว
ลูกหลง
แบบว่าลูกลงมาอยู่นี่จนว่า10 กว่าปี
ลูกลงมา
มามีคนนี้
อ๋อ
ลูกเขาน่ะ
มาเกิดอยู่นี่ว่าจะได้ถามมัน
หามันมา
จานนั่งตูนเด้ตะกี้ตูน
เปลี่ยนบรรยากาศไป
และตูนจ้ะ
มันได้ไพ่ได้เคยเต็มบ้านเลยลูกหลานกันแต่นี่ก็ลงมาน้ำเขาซื้อจังมาใส่เผลอเขาว่า
บอกแล้ว
ลากล้องก่อนพี่น้องเอ้ยลา
ลากล้องลากล้องมาเด้อ
นี่ไม่อย่างนั้น
ทุกคนค่ะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ